ไปเลยไปเลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยโยกแล้วค่ะโยกแล้วค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ
ยกแล้วยกแล้ว
อ่ะ
เออ
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง อีกนิดนึง
เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ย
อีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ย ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
ครับ
โยกแล้วให้เขาไม่เอา
เฮ้ยหวานอะไรวะ
จับเลยค่ะจับเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดลงไปอย่าไปได้นะคะ
เฮ้ยลงมาลงอะไรวะมั่ว
อย่ายี่สิบเอ็ดลงไปไม่เอานะคะไม่มี โอ้ย จับค่ะจับ ถ้าเกิดจับ สูงไปยี่สิบเอ็ดไปไม่ต้องเต้นอีก โอ้ยไม่น่าเชื่อค่ะอันหนึ่ง สามสิบเอาไปกระดอกบ็อกซี่ ล้อเล่น ไม่มีค่ะไม่มี อะไร ไม่มีอันนี้ของใครก็ไม่รู้แปะไว้หรอก ใจหายเอาจับอีกเบอร์ค่ะ
เต้นก่อนค่ะเต้นก่อนค่ะเต้นก่อนอ่ะ
เต้นอีกรอบหนึ่ง
เต้นค่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
อีกนิดนึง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 
โอ้ยฟินสุดๆ ฟอร์ดสามเบอร์แล้วนะ
สามเบอร์แล้วอะไรวะ
มีแล้วค่ะมีแล้ว หมายเลขที่ออก โอ้สะพรึงสะพรึง ไม่ใช่ค่ะ สิบเจ็ดเก้า
อ่าฮะ